สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับโมช่อง Natnapascha ชาแนลนะคะ ตอนนี้ค่ะโมก็อยู่ที่งานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมค่ะ จะพามาร้านที่คนลุมเลยนะคะ แล้วก็สินค้าก็เยอะมากๆเลย นั่นก็คือร้านสินค้าทอดทุกอย่าง5 บาท งานนี้นะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกาไปจนถึงวันที่ 14 พฤศจิกา 2563 เลยนะคะ มาเที่ยวกันได้ยาวๆเลยนะคะ สินค้าทอดไม่ว่าจะเป็นไก่ทอด นักเก็ตทอด ชีสบอล ชิ้นละ 5 บาท ไม่เล็กเลยนะคะ ใหญ่มากเลย เหมาะกับนักเรียนวัยรุ่นหรือลูกค้าทุกๆคนเลยนะคะ เพราะว่าร้านเขาสินค้ามีคุณภาพ ไก่ปาปริก้าก็มีค่ะ จะเห็นได้ว่าสินค้าทอดมีมากกว่า 20 รายการนะคะ ด้านบนส่วนใหญ่จะเป็นไก่ทอด คลุกผงต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปาปริก้า วิงแซบ บาร์บีคิวต่างๆนานานะคะ ถ้าใครมาเลือกก็จะต้อง หยิบจานก่อนค่ะ แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ ไก่สไปซี่ก็มี เดี๋ยวโมจะแพนกล้องไปเรื่อยๆนะคะ ร้านนี้เปิดตั้งแต่ประมาณบ่ายๆเลยค่ะ ไปจนถึง 4-5 ทุ่มเลยนะคะ ตอนบ่ายๆก็มาเดินได้นะ ผู้คนยังไม่พลุกพล่านเท่าไหร่นะคะ ร้านยาวมากๆเลย ค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆรับชมบรรยากาศการขายได้เลยนะคะ ก็ถึงคิวโมเลือกแล้วนะคะ โอ้โห เยอะจนเลือกแทบไม่ถูกเลยค่ะ ก็โมก็จะเลือกปูอัดนะคะ แล้วก็ ก้ามปู แล้วก็โมก็เลือกเป็นชีสบอลนะคะ แล้วก็อะไรจำไม่ได้แล้วค่ะ <laughs>
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
ทางร้านเขาก็จะให้เป็นซอสมาให้ ก็จะเป็นซอสพริกกับซอสมะเขือเทศนะคะ ตามจำนวนชิ้นที่เราเลือกค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ อันนี้ก้ามปูก่อน ชิมไปครั้งแรก โอ้โห ข้างในเนื้อแน่นมากค่ะ อร่อยอ่ะ กินอันแรกนี่คือติดใจเลยนะคะ เดี๋ยวลองซอสสักนิดนึง ใส่ซอสพริกนะคะ โมชอบกินของทอดแบบนี้อยู่แล้ว
Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo.
อร่อยค่ะ
Moo moo moo. Skip to my
ของแบบนี้ต้องกินรัวๆเลยค่ะ กินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อ๋อ ก้ามปูออกนิดนึงนะคะ นี่เป็นก้ามปูจริงๆเลย
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue.
งานแบบนี้นะคะ ต้องเดินกิน
Little red wagon painted blue.
ค่ะ ได้ฟี ลสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ
Skip to my loo, my darling.
เดินกินไปดูของกินไป สุดยอด
Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2.
ถ้า เพื่อนๆชอบ โมฝากกดไลค์
Skip to my loo, my darling.
กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ที่งานนี้เหมือนเดิมค่ะ สวัสดีนะคะ
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do?